วันนี้ผมจะมาเล่น Steal a Brainrot เป็น EP ที่ 6 นะครับ ซึ่งตอนนี้จะรวมแฟนคลับให้ตัวผม 8 คนและประกาศผู้โชคดี แล้วก่อนจะดูคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม ถ้ากดกันแล้วเราไปดูกันเลยครับ คนแรกคุณแบเดซึ่งเขาก็ให้เจ้าพลั่วกับผม ผมก็หยิบแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านเลยครับ
Garrini la
แล้วเขาก็บอกจะให้อีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งก็คือเจ้าออก้า ผมก็หยิบแล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านเลยครับ
Orcale
แล้วเขาก็ยังให้เจ้าโกโกฟานโตแกเล็กซี่โกโกฟานโตธรรมดาจีราฟาเซเลเต
Coco Fan
และจบด้วยกาลามาลาลัสซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเขามากๆเลยครับ คนที่ 2 คุณ ABC เขาบอกได้ทุกตัวผมก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ แล้วบ้านเขาโคตรรวยเลยครับ ซึ่งผมก็เดินทัวร์บ้านก่อนก่อนจะเลือกเจ้าลากาวะ rainbow ตัวนี้ ผมก็หยิบเอามาไว้ที่บ้านเลย
Saturno
แล้วผมก็เลือกเจ้าลอสบอมบรีนิโตสแกล็กซี่มาไว้ที่บ้านต่อ แล้วก็ลอสบอมบรีนิโตอีกหนึ่ง
Los Bombinito Turbo
เจ้าเก้าอี้อีกตัว เจ้า เทอร์โบ 3000 rainbow เจ้านกพิราบ
Treno Sturzo Turbo Treno
ทองคำแซมมี่ส
Piccione Macchina Mini Spider
ไปเดอร์ลอสตาลาลิตาแล้วก็แค่นี้แหละครับ
La
ต้องขอบคุณเขามากๆเลย คนที่ 3 คุณ QUEUE ซึ่งเขาก็ให้เจ้าแซมมี่สไปเดอร์ตัวนี้ ผมก็หยิบเอาไปไว้ที่บ้านเลย แล้วเขาก็ให้เจ้าพลั่วอีก ผมก็หยิบเอาไปไว้ที่บ้านเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณเขามากๆครับ คนที่ 4 คุณสตอรี่ซึ่งบ้านเขาก็รวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเอาตัวอะไรก็ได้จำนวน 5 ตัวผมเลยเลือกเจ้าเก้าอี้เพชรไบซอนกาแล็กซี่แซมมี่สไปเดอร์เจ้าพลั่วเพชรและจบด้วยเจ้าพลั่วอีกตัวหนึ่งซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเขามากๆเลยนะครับ
Sammini Garrini la Palina Agarrini la Palina
ตอนนี้ตัวผมเต็มบ้านเลยเนี่ย คนที่ 5 คุณ JP เขาบอกจะให้ตัวผมทั้งบ้านเลยเพราะเขาจะ rebirth ผมเลยเปิดด้วยเจ้าเก้าอี้กาแล็กซี่ต่อด้วยเจ้าพลั่วเจ้าไบซอนกาแล็กซี่แซมมี่สไปเดอร์
Car Purpur Agarrini la Palzonte Jupiter Mini Spider
เจ้าลากาวะลา กาวะเพชรลอสตาลาเลลิโตสแล้วก็เจ้า
La vacca Saturno Tralaleritas Parker Car Pur
เก้าอี้ตาลาลีตาตาลาล่า rainbow นกพิราบกาแล็ก
Tralalita Tralala
ซี่แล้วก็น่าจะประมาณนี้
Piccione macchina
ผมก็บอกว่ารีเสร็จก็เอาคืนได้เลย แต่เขาก็บอกว่าเอาไปเลย ต้องขอขอบคุณมากๆครับ คนที่ 6 คุณ VIP 890T ซึ่งเขาก็ให้เจ้าจาลาเล่โลตาลาล่ามา ผมก็หยิบเอาไปไว้ที่บ้านเลยนะ
La
ต้องขอขอบคุณเขามากเลยครับ คนที่ 7 คุณ ASMR ซึ่งผมก็คิดว่าเขาให้เจ้าชิบะกาแล็กซี่ตัวนี้ ผมเลยหยิบเอาไปไว้ที่บ้านเลย
Juanita
แต่หลังเอาเข้าบ้านแล้ว ผมก็โดนหยิบกลับ แล้วก็โดนแบนออกเลย สงสัยผมมึนไปหน่อย คนที่ 8 คุณโอมาน ซึ่งเขาก็ให้เจ้าออก้าลาวาตัวนี้ ผมก็เอามาไว้ที่บ้านเลย
Car.
ซึ่งก็ถึงเวลาประกาศผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งคุณคนนั้นก็คือ คุณติดตามไว้เว้ยนะครับ คอมเมนต์ว่าพี่ครับอยากได้ตัวก็จัดไปเลยครับผม ทักส่วนตัวมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะถ้าผู้ติดตามถึง 5,000 sub ผมแจกอีกแน่นอน แล้วถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ไปถึง 29 ไลค์กันด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวคุณได้ยินเสียงได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน เดี๋ยวก่อนนะทำไมคุณยังดูอยู่ล่ะ